สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวโรงแรมวังใต้สุราษฎร์ธานีนะครับ โรงแรมวังใต้จังหวัดสุราษฎร์ธานีเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า จนมาถึงปีนี้ก็เป็นปีที่ สี่สิบสาม แล้วนะครับ ซึ่งเป็นโรงแรมอันดับแรกๆของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเลยนะครับ โรงแรมบรรยากาศผมว่าดีเลยนะครับ มีลิฟต์แก้วให้บริการเมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ขึ้นมาที่ห้องพักนะครับ นี่บรรยากาศในห้องพัก เอาคีย์การ์ดนะครับ เป็นแบบแถบแม่เหล็กนะครับ เอาแตะไว้ บรรยากาศภายในห้องน้ำสะอาดเลยนะครับ ถึงแม้โรงแรมจะนานแล้ว แต่ว่าการดูแลรักษาของเจ้าหน้าที่ที่นี่ดีมากเลยนะครับ ห้องพักสะอาดนะครับ ไม่มีฝุ่นไม่มีกลิ่นอับใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ การจัดระเบียบในห้องพักผมว่าจัดเรียงได้เรียบง่ายดีนะครับ สะอาดดี เมื่อเปิดตู้เย็นมีน้ำไว้บริการน้ำเย็นๆนะครับ เมื่อมองไปด้านนอกจะมองเห็นสระน้ำนะครับ เราดูที่สระน้ำกันเลย ผมดูแล้วสะอาดดีมากครับ น้ำใสสะอาด น่าลงเล่นว่ายน้ำนะครับ มีฟิตเนสไว้บริการด้วย อันนี้เป็นเครื่องออกกำลังกายนะครับ ส่วนตอนเช้าจะมีห้องอาหารท่าธงเป็นบุฟเฟ่อาหารเช้านะครับ อันนี้มีอาหารบริการทั้งอาหารจีน อาหารไทย อาหารฝรั่งนะครับ อาหารที่นี่รสชาติดีเลยนะครับ ผมใช้บริการแล้วขอชมเลยนะครับว่าอาหารรสชาติดีมากๆเลยครับผม